แล้วผมก็ประกาศไปแล้วว่ากบฏมุสลิมครั้งนี้นะครับก็คือคนนี้ครับหัวหน้ากบฏก็คือคนนี้ครับพลเอกเปรมติลสูลานนท์ที่หลายคนยังหลงเข้าใจว่าเป็นชาวพุทธอีกไม่นานครับท่านผู้ชมผมยืนยันว่าอีกไม่นานจะมีคนใกล้ชิดพลเอกเปรมที่รู้ว่าพลเอกเปรมละหมาดวันละ5 ครั้งเนี่ยออกมาเปิดเผยเปิดโปงด้วยตัวของเขาเองแต่หลักฐานยืนยันว่าพลเอกเปรมไม่ได้เป็นคนดีสำหรับประเทศนี้ที่ควรแก่การยกย่องควรแก่การเก็บรักษาเอาไว้ก็คือการทุบบ้านสี่เสาเทเวศบ้านสี่เสาเทเวศซึ่งถ้าเป็นบ้านของคนดีจะต้องเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานไปเยี่ยมไปเยียนเป็นที่ระลึกแต่ณวันนี้บ้านสี่เสาเทเวศไม่เหลือซากครับท่านผู้ชมแสดงว่าบ้านหลังนี้มันเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองของคนที่อัปรีเป็นจอมมารที่จะต้องถูกกระชากหน้ากากเพราะวางแผนทำลายทั้งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องคนไทยจำนวนมากยังหลงศรัทธาว่าเป็นคนดีอีกไม่นานนะครับหน้ากากของจอมมารนี้ก็จะถูกกระชากครั้งหนึ่งมีคนเคยตั้งฉายาว่าพลเอกเปรมเนี่ยเป็นก้อนกรวดในรองพระบาทของในหลวงร.9ทุกวันนี้นึกออกกันหรือยังครับพอเปลี่ยนราชการทำไมบ้านสี่เสาซึ่งเคยอบอุ่นสง่างามและลูกป๋าทั้งหลายตบเท้าเข้าไปอวยพรในวันปีใหม่ในวันเกิดเนี่ยทำไมถูกทุบครับตอบคำถามผมหน่อยเพราะฉะนั้นอย่ามาขู่กันนะครับลูกป๋าทั้งหลายอย่ามาขู่นะครับอย่ามาบอกว่าพลเอกเปรมเป็นประธานองคมนตรีเป็นรัฐบุรุษเป็นของสูงคุณไอคุณเป็นใครไปจับจ้วงสูงตรงไหนล่ะครับถ้าสูงคงไม่คิดล้มสถาบันกษัตริย์คงไม่วางแผนอย่างแยบยลทำลายพระพุทธศาสนาทำลายพระสงฆ์องค์เจ้าคงไม่คิดชั่วทำให้คนไทยแตกแยกเป็นสีเป็นก๊กเป็นเหล่าคงไม่เลวร้ายถึงขนาดใส่ร้ายราชวงศ์จักรีทุกผู้ทุกนามให้ยับเยินป่นปี้มาจากการวางแผนอย่างแยบยลของหัวหน้ากบฏและเครือข่ายที่ผมเรียกว่ากบฏมุสลิมครั้งที่15โดยมีพลเอกเปรมเนี่ยเป็นหัวหน้ากบฏชัดเจนถ้าไม่มีพลเอกเปรมนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามุสลิมเหล่านี้สามารถจะทำอะไรได้อย่างมากมายอย่างที่ผ่านมาหรือไม่นายสุรินทร์พิศสุวรรณจะสามารถไปเป็นเลขาธิการอาเซียนได้หรือเปล่าตราฮาลาลจะมีพิษสงอย่างทุกวันนี้ไหมพรบอิสลาม3ฉบับจะออกมาปกครองประเทศไทยอย่างทุกวันนี้หรือไม่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้นะครับต่อกันเลยนะครับท่านศาสตราจารย์ครับกบฏ14 ครั้งกบฏมุสลิมที่ผ่านมาในอดีตนะครับท่านผู้ชมมีมาทั้งหมด14 ครั้งนะครับผมอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะได้ถามศาสตราจารย์กบฏ14 ครั้งเนี่ยครั้งที่1กบฏสุลต่านอะไรก็ว่าไปครั้งที่2กบฏนางพญาครั้งที่3กบฏก๊กเจ้าพระยานครครั้งที่4กบฏสุลต่านโมฮัมหมัดครั้งที่5กบฏรายาตานีครั้งที่6กบฏมักกะสันครั้งที่7กบฏระตูปากาลันครั้งที่8กบฏขวัญหมัดครั้งที่9กบฏตวนกูสุหลงครั้งที่10กบฏตวนอับดุลกาเดครั้งที่11กบฏดุทรงยอครั้งที่12กบฏ10เอกสวัสดิ์มหามัดครั้งที่13กบฏซัมซุดดินมุสตาฟาหรือนายแช่มพรหมยงพ่อของไพศาลพรหมยงที่ดูแลฮาลาลอยู่ที่สมุทรปราการและกำลังจะเป็นผู้ต้องหาที่ท่านศาสตราจารย์จะไปฟ้องอยู่ครั้งที่14ฮัจญีสุหลงอับดุลกาเดพ่อของเด่นโตมีนาก็เป็นกบฏผมถามท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่ามุสลิมมาลายูเหล่านี้ก่อกบฏมาทั้งหมด14 ครั้งและยังไม่สำเร็จท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะหยุดแค่ครั้งที่14หรือเขาจะเดินต่อครั้งที่15ท่านผู้ชมลองตอบคำถามตัวเองในใจนะครับทีนี้ผมมาถามท่านศาสตราจารย์ว่าท่านศาสตราจารย์เคยได้ยินเรื่องกบฏมุสลิม14 ครั้งที่ผ่านมาบ้างไหมและเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงแล้วเราเป็นนักประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่า กบฏแต่ละครั้งมันคืออะไร
ครับ
แต่ผมมองว่าวันนี้มันดูเหมือน 14 ครั้งยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะคุณนายแต่จริงๆแล้วเขาประสบความสำเร็จมาตลอด
ครับครับ ครับก็คืบหน้ามาตลอด
ครับวันนี้ผมถึงบอกว่าเขากบฏสำเร็จเกือบทุกมิติแล้ว
ครับ
จะเป็นมิติสังคมการเมืองเป็นมิติของคนพื้นที่อะไรเขาสำเร็จหมดแล้ว
เขากลืนเขารุกคืบนะเขากลืนเขารุกคืบสำเร็จแล้ว
มันสำเร็จแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จแค่นั้นเอง
ยังไม่ประกาศว่าประเทศนี้เป็นอิสลามแค่นั้นเอง
ใช่ยังไม่เบ็ดเสร็จแต่ว่าสำเร็จไหมสำเร็จแล้ว
ครับ ดูจากตรงไหนครับว่าสำเร็จแล้ว
วันนี้มัสยิดในภาคอีสานเนี่ยเหลือแค่2จังหวัดที่ยังไม่มีมัสยิด
เผลอๆอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะครับเนี่ย
ครับแอบทำ
อาจจะแอบไปตั้งแล้วเราไม่รู้
ภาคกลางเนี่ยเหลืออยู่แค่น่านใต้ไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ ครับผม
คือการประกาศยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยมัสยิดอยู่ที่ไหนคือฐานปฏิบัติการทั้งหมด วันนี้พี่น้องชาวมุสลิมอยู่แถวอีสานเนี่ยแทบจะใช้คำว่าเต็มพื้นที่แล้วไอ้ตัวเลขที่บางคนบอกว่าเท่านู้นเท่านี้ไม่ใช่รวมทั้งหมด
เป็นลวงใช่ไหมฮะที่ว่ามุสลิมประเทศไทยมีแค่
รวม
5% 7% 10% นี่คือลวง
โอ้นี่ไม่ใช่ วันรวมทั้งหมดฮะคุณไอเนาะ
เผลอๆตอนนี้อาจจะถึง15หรือ 20% เข้าไปแล้วเป็นไปได้ไหมครับศาสตราจารย์
มันเยอะมันเยอะมันเยอะมากวันนี้สังคมเรากำลังเห็นว่าคนมุสลิมอยู่ตรงนู้นตรงนี้เริ่มเป็นชินตา
ครับคุ้นเคย
คุ้นเคยไปแล้วก่อนหน้านู้นสมัยเมื่อเราเป็นเด็กเราไม่เคยเห็นเลยคนคุมหน้าคุมตาอะไร
นี่ คืออันตรายไหมครับที่คนไทยเริ่มคุ้นชินกับมุสลิมเหลือแต่ลูกตาเดินอยู่ทั่วประเทศไทยขายเนื้อขายไก่ทอดหาดใหญ่ขายชาชักชินแล้ว
อันนั้น ครับ เต็มหมดเลย เลยนี่เยอะมากเลยเยอะมากสวนยางคนมาซื้อสวนยางเอามุสลิมมากรีดเอาทุกวันนี้ขนาดแขกขายเนื้อที่เมืองเลยอยู่เกือบทุกที่เป็นมุสลิมหมดเลย
มันมาจากไหนอ่ะ แล้วอย่าบอกว่า14ครั้งไม่สำเร็จใช่ไหม
มันสำเร็จแล้วเพียงแต่
พูดไม่ได้เลย
มันเพียงแต่ยังไม่เบ็ดเสร็จคุณไอจำคำผมไว้นะมันสำเร็จแล้วเพียงแต่ยังไม่เบ็ดเสร็จครับ
ยังไม่เบ็ดเสร็จ ไม่เบ็ดเสร็จไม่ใช่ว่าเขาทำไม่สำเร็จ
โอ้โหนี่เขาสำเร็จมาแล้ว
เรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นการรุกคืบเนี่ยคือมันรุกเข้ามาจนแบบจ่อคอหอยแล้วนะเพียงแต่ยังไม่ได้ตัดคอเรา